สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักนะคะของชาวลัคนาราศีพฤษภ 16-30 เมษายน 2567 มาดูกันนะคะว่าชาวพฤษภค่ะ ช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับชาวพฤษภไว้ก่อนนะคะ ดาวพฤหัสจะย้ายมาทับลัคในรอบ 12 ปีนะคะ ชีวิตนี้นะคะ รอบ 12 ปีนี้จะโดดเด่นมากๆ ความสำเร็จความปรารถนาต่างๆ นานา การเงินโชคโภคทรัพย์ต่างๆ นานา เพราะว่าดาวพฤหัสมาจากดาวมาจากตำแหน่งลาภะด้วยนะคะ จะเกิดโชคค่ะ เกิดสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น ชาวพฤษภช่วงนี้ดาวศุกร์ยังเป็นมหาอุดนะคะ ดาวศุกร์ก็คือดาวประจำตัวของคุณเองนี่แหละ และคุณได้ดาวอาทิตย์เป็นมหาอุดด้วยนะคะ ช่วงนี้ชาวพฤษภคู่รักครอบครัว อาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ ในเรื่องของอะไรบ้านหรือการได้บ้านได้ทรัพย์สิน ได้ทรัพย์เก่าได้ และก็ชาวพฤษภก็จะมีโชคเช่นกันนะคะ จะมีโชค ส่วนสำหรับคนที่มีประเด็นระวังนิดนึงนะคะ เพราะดาวคู่เนี่ย ดาวคู่ อยู่ร่วมกับดาว เสาร์นะคะ ดาวเสาร์ก็คือเป็นคู่สงครามด้วยนะคะ ก็ให้ระมัดระวังนะคะ แล้วก็ระวังในเรื่องของอะไรเอ่ย การ มีปากเสียงได้ การไม่เข้าใจกันได้นะคะ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะสำหรับคนที่มีประเด็นเนี่ย แล้วก็ส่วนชาวโสดค่ะ ชาวโสดเตรียมความพร้อมนะคะ ชาวโสด ความรักครั้งใหม่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ความรักครั้งใหม่กำลังจะเกิดขึ้น ดาวอังคารเดี๋ยวพอ 23 เมษายนย้ายใช่ไหมคะ ย้ายมาอยู่ร่วมกับดาวประจำตัวของคุณเนี่ยแน่นอนถ้าใครมี การคุยกันตอนนี้จะมีโอกาสนะคะ จะมีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์ แต่ก็ให้เช็คโปรไฟล์กันดีๆนะคะ ให้เช็คโปรไฟล์กันด้วยว่าที่เข้ามาเนี่ย เป็นไปในลักษณะแบบไหนนะคะ ต้องเช็คโปรไฟล์กันดีๆค่ะ แต่เชื่อว่าชาวพฤษภ1ปีนี้นะคะ ชาวโสดจะมีเกณฑ์นะคะ ได้ลงเอยด้วยนะคะ จะมีเกณฑ์ได้ลงเอย จะมีเกณฑ์ใครที่โสดสนิทก็ได้คู่ด้วยเช่นกัน ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูค่ะนะคะ เอาแค่ 15 วันนี้ก่อน เอาแค่ 15 วันนี้จะเป็นยังไงบ้าง ชาวพฤษภนะคะ ชาวพฤษภช่วงนี้ถ้าเป็นเรื่องของรายจ่ายการเงินต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ จะมีรายจ่ายจะมีเรื่องของการเงินค่ะ เพราะดาวการเงินเนี่ย ดาวการเงินของคุณไปอยู่ร่วมกับราหูนะคะ อาจจะมีรายจ่ายนู่นนี่นั่น หรือถ้าเป็นรายจ่ายเพื่อการลงทุนไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ในช่วงนี้นะคะ แล้วก็อาจจะมีรายจ่ายไปเกี่ยวข้องกับอะไรเอ่ย กับ บุตรกับบริวารมากสักหน่อยนะคะเกี่ยวข้องกับบุตรกับบริวารค่ะแต่คุณก็ยังมีเงินเข้ามาค่ะนะคะของชาวพฤษภหรือถ้าใครจะเริ่มต้นทำธุรกิจให้ลุยให้สร้างให้รีบนะคะตรงนี้จะเกิดผลกับคุณแล้วถ้าท่านใดต้องการจะลุยจะเริ่มต้นบุกเบิกอะไรใหม่ๆหรือการได้งานใหม่ก็กำลังจะได้ข่าวดีเช่นกันนะคะของชาวพฤษภ ส่วน คู่ใดค่ะ คู่ใด มีความประสงค์1 ปี ใครมีความประสงค์อยากจะมีบุตรมีน้องอ่ะจะมีโอกาส นะคะจะมีโอกาส แล้วก็ชาวพฤษภ บางครอบครัวช่วงนี้จะมีโอกาสมีโชคนะคะจะมีโชคโชคเกี่ยวกับบ้าน โชคเกี่ยวกับทรัพย์สินนะคะหรือการได้บ้านใหม่ เกิดขึ้นได้การทำบ้านใหม่เกิดขึ้นได้หรือเป็นโชคเกี่ยวข้องกับบ้านได้กับรถได้ถ้าใครจะเสี่ยงโชคแล้วก็นะคะแล้วก็ ชาวพฤษภ จะมีอะไรอีกบ้าง1งานนะคะ การงานมีการเปลี่ยนแปลงนะคะบางท่านจะเปลี่ยนงานจริงๆหรือบางท่านมองในอีกหนึ่งมุมมองก็หมายถึงว่า มีปัญหาในสายงาน นะคะมีปัญหาในสายงานคุณก็อาจจะต้องเร่งเคลียร์เร่งสะสางนะเพราะบางท่านมีปัญหาในสายงานหรือต้องเร่งแก้ไขงานให้ทันเวลาส่งมอบงานให้ทันเวลาก็มีค่ะนะคะ ส่วน ชาวพฤษภบางท่านมีโอกาสมากๆอยากจะมีงานทางเลือกใหม่ๆอยากจะลงทุนธุรกิจงานสายอาชีพจริงๆนะคะงานสายอาชีพจริงๆเนี่ยก็เกิดขึ้นนะคะก็จะมีผลด้วยสำหรับใครต้องการอยากจะทำธุรกิจหรืออยากจะทำอะไรสักอย่างหรืออยากจะทำในลักษณะที่ว่าเป็นพรสวรรค์ของตัวเองเป็นความสามารถของตัวเองนี่แหละค่ะคือจุดเริ่มต้นคือจุดบุกเบิกละชาวพฤษภนะคะสิ่งใดๆก็ตามที่คุณเริ่มต้นสิ่งใดๆก็ตามที่คุณบุกเบิกนะคะสิ่งนั้นวันข้างหน้าจะกลายเป็นโชคชีวิตมากๆความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองมาแล้วก็ช่วงนี้ชาวพฤษภจะมีโชคด้วยหมายถึงบางท่านมีเรื่องของการยื่นเรื่องกู้เงินนะสถาบันการเงินอยากจะเอาเงินมาลงทุนอยากจะเอาเงินมาทำบ้านปลูกบ้านอย่างนั้นได้นะคะแล้วก็บางท่านก็ได้มีโชคแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะโชคแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันจริงๆแล้วก็ใครก็ตามที่ปรารถนางานทางเลือกใหม่ๆนะคือต้องการเปลี่ยนตัวเองจริงๆอ่ะคือฉันต้องการมีประสบการณ์ความสำเร็จทางด้านอื่นก็จะมีโอกาสด้วยนะคะก็จะมีโอกาสถึงแม้ว่าคุณจะต้องมีรายจ่ายช่วงนี้อาจจะเป็นรายจ่ายการลงทุนก็ไม่เป็นไรหรืออาจจะเป็นรายจ่ายในครอบครัวก็ไม่เป็นไรคุณก็ยังมีเงินช่องทางอื่นเข้ามาหมุนเวียนค่ะด้วยความอดทนด้วยความสามารถของคุณแหละชาวพฤษภนะคะใดๆก็แล้วแต่ชาวพฤษภเป็นสายอึดอยู่แล้วอ่ะสู้อยู่แล้วนะคะโอกาสก็มาแล้วก็ช่วงนี้คุณกำลังจะมีโชคดีด้วยมีข่าวดีๆเกิดขึ้นด้วยนะคะแล้วก็มีงานทางเลือกใหม่ๆเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกัน สำหรับคนที่มีประเด็นค่ะชาวพฤษภ ใครก็ตามนะคะที่อยู่ในปัญหาของความรักที่ยื้อกันมานะคะแล้วก็มีปัญหาของความรักนะคะแล้วก็พยายามประคับประคองให้มันดีขึ้นตอนนี้ใจของคุณเริ่มเปลี่ยนเริ่มคิดว่าเอ๊ะ เราจะความรักตรงนี้มันไม่ได้มีอะไรดีขึ้นอ่ะเราเริ่มกลับมาปล่อยวางแล้วกลับมารักตัวเองดีกว่าไหมนั่นคือหนึ่งประเด็นอีกหนึ่งประเด็นคุณอาจจะไปรับรู้บางสิ่งบางอย่างว่าเขามีอะไรพฤติกรรมปกปิดปิดบังกับคุณ นะคะนั่นคือสิ่งที่คุณรับรู้การเปลี่ยนแปลงของเขาพฤติกรรมของเขาเปลี่ยนแปลงไปนั่นแหละค่ะนะคะบางท่านระวังการห่างเหินหรือระมัดระวังในเรื่องการอะไรการแตกหักการพลัดพรากนะคะการจบกับความสัมพันธ์ได้นะคะใครที่ไม่ใช่คู่ พฤษภใครที่ไม่ใช่คู่เราใครที่มีปัญหานะใครที่ไม่ใช่เนื้อคู่ต่อกันก็หมายถึงอะไรก็หมายถึงต้องมีเกณฑ์การห่างเหินกันมีเกณฑ์การจบกันส่วนใครที่ห่างเหินมาแล้วใครที่จบมาแล้วคุณจะรู้สึกว่า เขาต้องการไปในเวของเขานี่เขาต้องการไปมีชีวิตของเขานี่ในเมื่อเขากับเรามันก็ยื้อกันมาพอสมควรแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นคุณทำอะไรได้คุณก็ไม่สามารถทำอะไรได้ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้สิ่งเดียวที่คุณสามารถทำได้คือกลับมาทบทวนแล้วกลับมา กับเขาเรียกว่ากลับมาทบทวนแล้วกลับมาตั้งสติกับตัวเองแล้วกลับมาคิดว่าตัวเองจะต้องมีทางยังไงดีในวันข้างหน้านะคะตรงนี้นะ ส่วนในบางเคสทะเลาะกันอยู่นะคะ ก็มีการหวังอ่ะมีการคาดหวังว่า จะมาปรับความเข้าใจกันได้นั่นคือแค่บางเคสแค่ห่างๆเหินๆทะเลาะกันอยู่ก็อยากจะปรับความเข้าใจกันอยู่ในช่วงของการพยายามรออดทนรอหรือพยายามหาทางแก้ไขปรับจูนตัวเข้าหากันนั่นคะนั่นคือแค่บางเคส มีหลายๆเคส ฝั่งเขาค่ะ โดนบล็อกแล้ว มีพฤติกรรม ไม่เหมือนเดิม ต้องการเอาแต่ใจตัวเองหรือทำอะไรตามอำเภอใจของตัวเองก็คือการไปแอบมีอะไรลับลมคมใน นะหมายถึงอะไรหมายถึงการไม่ซื่อสัตย์นั่นแหละมีอะไรลับลมคมในหรือเขาอาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่เขาไปติดต่อแล้วมันเป็นผลประโยชน์หรือระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีผลประโยชน์ก็ได้หรือตรงนี้ฟ้องมาอยู่แล้วว่าเขาเป็นคนโลกสองใบหรือเขากักความสัมพันธ์ถ้าใคร คบหาคบค้าสมาคมแบบว่ายังไม่ชัดเจนนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่มีอะไรที่มันสร้างเงื่อนไขเราก็มองว่าเขาคิดว่า เขาก็มีสิทธิ์เลือกอารมณ์ประมาณนั้นนะคะแล้วตอนนี้เขาก็มีทางเลือกแล้ว นะเราก็มองว่าคนของคุณเขาแอบมีทางเลือกหรือต่อให้ไม่แอบก็เป็นที่เปิดเผยไปเลยก็มีแต่ทุกสิ่งทุกอย่างการกระทำของเขามันบ่งบอกได้ว่าเขาตั้งใจทำนะคะเป็นการตั้งใจเป็นการอยากจะลองนะคะอยากจะลองการตัดสินใจของเขาครั้งนี้อาจจะเป็นการตัดสินใจเลือกที่จะไปในเส้นทางใหม่ของเขาเองก็ได้นะคะคือเลือกแล้วอะตัดสินใจแล้วไม่เปลี่ยนแปลงการตัดสินใจนั่นแหละค่ะคือพฤติกรรมของเขาปัจจุบันนะคะแล้วเขาก็คิดว่าเขาพอใจในคำตอบของเขาที่เขากระทำหรือพอใจในลักษณะที่ว่าเขาอยากทำแบบนี้อารมณ์ของเขาจะประมาณนี้ได้นะคะหรือในอีกหนึ่งมุมมองใครก็ตามที่อยู่ในปัญหาของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเขาคิดว่าเขามีสิทธิ์เลือกอยู่แล้วอะอารมณ์ของเขาอะเขายังเป็นตัวของตัวเองอยู่อะเขายังไม่มีเจ้าของอารมณ์ประมาณแบบนั้น นะคะ มาดูความในใจของชาวพฤษภกันค่ะ โอ้พระเจ้า ไปแล้ว ไม่เป็นไร คุณรู้สึกว่าเขาไปแล้วคุณรู้สึกว่าใจของเขาไม่อยู่กับคุณแล้ว ต่อให้ตัวอยู่ใจก็ไม่อยู่แล้วในเมื่อเขาอยากจะไปที่ชอบ ในเมื่อเขาอยากจะมีทางเลือกใหม่แล้วเขารู้สึกว่าเขาต้องการนะคะสิ่งเดียวที่คุณทำได้คือกลับมาทบทวนค่ะกับใจที่คุณให้เขาอ่ะคุณต้องทบทวนว่าเขารักคุณหรือเปล่าถ้าคุณรู้สึกว่าถ้าเขาไม่ได้รักคุณ บางคนก็อาจจะปล่อยไปนะคะบางคนก็รู้สึกว่าพอแล้วแหละนะคะปล่อยเถอะมันแค่ความหวังลมๆแล้งๆเองอะที่เขากับเราจะมีความสุขร่วมกันในอนาคตมันแค่ความฝันนะคะอารมณ์ประมาณนั้นได้แล้วอีกอย่างหนึ่งคุณจะรู้สึกได้ว่าเฮ้ยมันเสียเวลาจริงๆนะกับความรักครั้งนี้เรารอคอยเราพยายามแล้วอะแต่สุดท้ายท้ายสุดเขาต้องการจะไปอะแล้วเรามามัวแต่นั่งเสียใจนั่งเสียเวลาคิดนึกถึงรอคอยอย่างเงี้ยคาดหวัง ว่าความรักจะเป็นไปได้ตอนนี้หมายถึงอะไรหมายถึงคุณกำลังจะคิดมีทางออกให้กับตัวเองทางเลือกตัวเองคุณไม่คาดคิดหรอกว่าเหตุการณ์ตรงนี้จะเกิดขึ้นกับคุณนะคุณไม่คาดคิดหรอกว่าเรื่องราวตรงนี้มันจะเป็นไปได้สำหรับคุณนะอาจจะเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้คุณไม่ได้รู้เลยว่ามุมมองโลกภายนอกอ่ะมันเป็นยังไงสมัยนี้ความรักมันเป็นยังไงนู่นนี่นั่นมันเป็นยังไงแต่ครั้งนี้เขาฟ้องมาอยู่แล้วว่า คุณต้องการออกจากลูปแบบนี้ละ นะคะมันเป็นสัญญาณเตือนภัยมาละ นะหรือคุณจะรู้สึกว่าคุณต้องแก้ไขปัญหาด้วยตัวตนของคุณเอง นะคะตรงนี้นั่นคือความในใจของคุณค่ะการอยากจะเอาตัวเองออกจาก safe zone ไม่ใช่ออกจาก safe zone ออกจากวังวนความรักที่มันเป็นแบบนี้นะคะกับการเริ่มต้นกับการที่ว่าต้องจมอยู่กับตรงนี้นะเรามองว่าความคิดของคุณมันจะเป็นแบบนี้ค่ะคุณกำลังจะมีข้อเปรียบเทียบกับใจคุณว่าคุณจะอยู่แบบนี้เป็นทุกข์กับทางเลือกใหม่ของคุณมันอะไรมันดีกว่าเราก็เลยมองว่าในใจของคุณคุณกำลังตัดสินใจ นะคะจะปล่อยเขาไปดีไหมไปที่ชอบดีไหมแต่บางคนจบไปแล้ว บางท่านจบเรียบร้อยแล้วก็หมายถึงว่ามันอาจจะหมายถึงเป็นการสิ้นสุดความรักที่มันเป็นทุกข์เป็นกรรมความรักที่มันยืดเยื้อมายาวนานนะคะเป็นการหมดเวลาละหมดเวลากรรมจริงๆค่ะนะคะเป็นการหมดเวลาแล้วก็การหมดเวลาตรงนี้อาจจะหมายถึงอะไรหมายถึงว่าต่อไปนี้คุณกำลังจะพบโอกาสใหม่ๆการเริ่มต้นใหม่การตัดสินใจว่าตัวเองต้องกลับมารักตัวเองเราจะเกิดโอกาสใหม่ๆหลุดพ้นให้ได้กับความรักที่มันไม่สามารถ เรียกร้องกลับคืนมาได้ ฝั่งเขาเป็นยังไงบ้างตัวเอง ไพ่เนี่ยสำรับเนี่ยขึ้นมาตรงกันเลยนะคะว่าเขาพอใจการกระทำของเขาเขาพอใจทางเลือกของเขาเขาพอใจในการตัดสินใจของเขาโดยเขาไม่สนใจหรอกค่ะว่าคุณรักเขาให้ใจเขาขนาดไหนแต่ถ้าเขาอยากจะทำอะไรตามอำเภอใจ เราก็มองว่าคุณก็ขัดขวางเขาไม่ได้แล้วก็บอกว่าตอนนี้ใจของเขาอ่ะเขามีความให้ใจกับ เอาง่ายๆคือมีความให้ใจกับโลกอีกหนึ่งใบ หรือเขาก็บอกอยู่แล้วว่าสถานะระหว่างคุณกับเขามันเป็นความพึงพอใจต่อกันไหมมันเป็น พอใจในการคบหากันสัมพันธ์กันอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าจะให้ความชัดเจน ในใจของเขาเขาก็ฟ้องมาอยู่แล้วเขาให้กับคุณได้แค่นี้เขาก็คงไม่ได้ให้ความชัดเจนหรอกอารมณ์ประมาณแบบนั้น นะคะหรือต่อให้คุณเป็นตัวจริงเสียงจริงกับเขาเขาก็พึงพอใจที่อยากจะมีใครอะ อารมณ์ประมาณนี้มีค่ะมีคนอื่นปกปิด แล้วก็ที่สำคัญค่ะเขายังอยากจะเป็นตัวของตัวเองเขายังอยากจะมีทางเลือกในเมื่อเขารู้สึกว่าเขา หมดใจ นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ชอบนิสัยเป็นคนนิสัยอย่างนี้อยู่แล้วหรือเปล่าหรือเขาอาจจะเป็นคนที่ชอบแบบว่า มีอะไรคืออารมณ์เหมือนกับว่าไม่ชอบแต่มันมีอะไรที่มันลับลมคมในอยู่แล้วปกปิดปิดบังกับคุณอยู่แล้วอะอีกหนึ่งการพัวพันนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าระหว่างคุณกับเขามันเป็นการจืดจางได้ มันเป็นความรักที่ความกดดันได้มันเป็นความรักที่มันพึงพอใจต่อกันได้มันเป็นความรักที่ไม่มีอะไรที่เป็นเงื่อนไขเขาก็มีความสามารถเขาก็คิดว่าเขาก็สามารถอยู่แล้วที่จะตัดสินใจอยากจะทำอะไรโดยตามอำเภอใจของเขาเขาก็ทำได้ก็คือการตัดสินใจเลือกเวใหม่เลือกทางเลือกใหม่ดูมันอาจจะทำให้เขาชีวิตมีสีสันก็ได้แฮปปี้มีความสุขพึงพอใจ อารมณ์ประมาณแบบนั้นได้ นะคะไพ่สองสำรับขึ้นมาใบเดิมๆเลย ความรักถ้ามันไม่มีทางออก คุณต้องต่อสู้เพื่อใจคุณ คุณต้องต่อสู้เพื่อชีวิตคุณ นะคะถ้าความรักมันไม่มีทางออก หรือคู่ใดก็ตาม นะคะที่มีความรักที่แบบว่ามันมีคนอื่นเข้ามาข้องเกี่ยว ไม่ว่าบุคคลคนนั้นจะเป็นมือที่สามหรือเป็นคนรอบข้างก็ตาม ความรักอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันไม่มีทางออก คุณจะต้องตัดสินใจทางเลือกใหม่ให้กับชีวิตค่ะ นะคะตรงนี้เขาฟ้องมาอยู่แล้วทางเลือกใหม่เป็นช่วงของการหยุดนิ่งเพื่อหาทางเลือกให้กับตัวเองเพื่อต่อสู้ นะคะต่อสู้เขาเรียกว่าต่อสู้เพื่อโอกาสของตัวเองอะต่อสู้เพื่อความยุติธรรมอะไรก็แล้วแต่นะคะตรงนี้มันเป็นการต่อสู้มันเป็นการหยุดนิ่งส่วนใครที่จบแล้วจริงๆค่ะใช้เวลาค่ะเวลาเดี๋ยวเวลาสักพักหนึ่งคุณก็ลืมไปได้เองหรือคุณจะรู้สึกว่าคุณไม่สามารถทำอะไรได้เองนี่นะคะทุกวันนี้มันก็เป็นทุกข์เดี๋ยววันหนึ่งมันก็ลืมไปเองแหละเรามีทางเลือกอื่นนี่เรายังมีงานเรายังมีการหาเงินได้เรายังมีคนใกล้ตัวเรายังมีคนรอบข้างเรายังมีครอบครัวเรายังมีนู่นมีนี่มีนั่น นะคะเป็นกำลังใจไอ้เรื่องของความรักเดี๋ยวมันก็ลืมไปได้เองนะคะส่วนใครที่ยังพยายามอยู่ตอนนี้ แค่ว่าระวังปัญหาไฟกันเท่านั้นเองนะคะใครที่ยังอยู่ในช่วงของความกดดันแล้วก็ช่วงของการพยายามที่จะดึงความรักหรือดึงคนของคุณกลับคืนมาเนี่ยนะก็ระวังการไฟค่ะเท่านั้นเองค่ะความพยายามของคุณนะคะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างอยากจะบอกว่า คนคนนี้ เรามองว่าเขาไม่พร้อมจะอยู่ หยุด อยู่ที่ใครยังไม่พร้อมหยุดอยู่ที่คุณหรือเขายังอยากจะเป็นตัวของตัวเองนะคะ และอะไรใดๆก็ตามที่คุณไปรับรู้มาเนี่ยใครที่กำลังมีปัญหากันระวังไฟกันระวังมีปากเสียงกันอย่างแรงนะคะระวังด้วยแล้วก็ อีกอย่างหนึ่ง ที่บอกว่าคุณจะต้องกลับมาทบทวนเพื่อต่อสู้เพื่อตัวเองเนี่ยคุณจะต้องคิดให้ได้ว่าสิ่งที่คุณมอบความรักให้กับเขาไปเขามองเห็นคุณค่าความรักที่คุณมีให้กับเขาหรือเปล่าอันนี้คือความหยุดคิดของคุณในช่วงนี้การหยุดคิดหยุดทบทวนว่าที่ผ่านมาคุณเหนื่อยไหมคุณพยายามเกินไปไหมมากพอไหมนะคะถ้ามันล้นถ้ามันมากเกินไปต้องกลับมารักตัวเองค่ะนะคะ เพราะมองเห็นอยู่ว่ามันอาจจะมีการกลับมาเคลียร์ใจกันได้แต่ในบางท่านการกลับมามันก็ต้องเหนื่อยเหมือนเดิมเนี่ยคือประเด็นตรงนี้แหละ มาดูชาวโสด โสดมาแล้ว ช่วงนี้ นะคะชาวพฤษภเนี่ย ชีวิตกำลังจะเริ่ม มีจุดเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะ ใครที่ปล่อยวางเรื่องของความรักไม่อยากจะสนใจในเรื่องของความรักคุณก็ยังมีสังคมคุณก็ยังมีเพื่อนนะคะคุณก็ยังออกสังคมได้ นะคะแฮปปี้ดีอันนั้นน่ะแต่ถ้าใครปรารถนายังอยากจะมีรักนะคะถึงเวลาแล้วเราก็บอกว่าถึงเวลาแล้วที่คุณจะเลิกปิดกั้นหัวใจของตัวเองสักทีนึงโอกาสของความรักครั้งใหม่ทางเลือกใหม่ก็กำลังจะเกิดขึ้นบางคนได้พบรักนะคะอยู่ดีๆคุยอ้าวได้คนเข้ามาจีบบางคนมีคนเข้ามาทักผ่านช่องทางออนไลน์อย่างเงี้ยก็ได้นะคะก็ได้เช่นกันหรือพบจากสังคมที่คุณออกไปแห้งเอาไปติดไปคุยไปเที่ยวไปนั่งทานอาหารไปกับเพื่อนนู่นนี่นั่นได้ทั้งนั้นนะคะมีสะพานเชื่อมมีพ่อสื่อแม่ชักได้ทั้งนั้นความรักครั้งใหม่จะเกิดขึ้นสำหรับชาวโสดในช่วงนี้ แล้วก็ยังบ่งบอกว่าสำหรับชาวโสดในช่วงนี้ถ้าใครเกิดความรักให้คุยกันไปเรื่อยๆดูกันไปเรื่อยๆว่าคุณกับเขาเข้ากันได้ไหมคุยกันรู้เรื่องไหมคุยกันถูกคอไหม คุณจะได้พบรักในสักเข้ามา เรียกว่ามาเติมเต็มดีกว่านะคะมาเติมเต็มค่ะคุยกันได้ปรึกษาหารือกันได้แชร์อารมณ์ความรู้สึกต่อกันได้แชร์กับประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมาได้นะคะตรงนี้แหละคือประเด็นแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะค่อยๆคืบหน้านะต้องบอกไว้ก่อนนะคะจะค่อยๆคืบหน้าส่วนบางท่านให้ดูโปรไฟล์ดีๆด้วยนะคะว่าคนที่เข้ามาเนี่ย คนที่เข้ามาเขามีคนอื่นหรือเปล่าให้ดูโปรไฟล์ดีๆนะคะ ในช่วง15วันนี้ แต่ไม่แน่หรอกบางท่านน่ะ พอเช็คแล้วเขาอาจจะเป็นคนที่แบบว่า มันเป็นอะไรที่สองคนมาคลิกกันอะต่างคนต่างเคยผิดหวังต่อความรักแล้วมาคลิกกันอย่างเงี้ยได้รักใหม่มาค่ะชาวพฤษภ และความรักครั้งใหม่จะมีผลความก้าวหน้าด้วยแล้วหมายถึงอะไรหมายถึงว่าใครก็ตามที่อยากจะสร้างครอบครัวความรักครั้งใหม่ตรงนี้เขาอาจจะมีเขา คาดหวังเรามองก็ว่าเขาก็คาดหวังอยากจะมีครอบครัวอยากจะสร้างครอบครัวเหมือนกันเพราะฉะนั้นคนโสดถึงได้บอกว่าปีนี้ชาวโสดนะคะใครที่กำลังเริ่มต้นมีเนี่ย คุยกันไปเรื่อยๆค่ะอนาคต แจ่มใส อนาคตมีโอกาสนะคะมีโอกาสมากๆตรงนี้นะแล้วก็จะได้คู่ส่งเสริมด้วยได้คู่มาส่งผลส่งเสริมความก้าวหน้านะคะเขาเรียกว่าคู่เขาเรียกว่าถึงเวลาของชาวพฤษภแล้วความรักค่ะจะได้คู่นะคะจะได้พบรักจะได้แฮปปี้จะได้มีความสุขใครเคยผิดหวังกับปัญหาความรักเคยปิดกั้นหัวใจของตัวเองเวลานี้ค่ะเกิดจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่รักใหม่มานะคะแต่บางท่าน บางท่านจะได้คู่รักแบบมาส่งเสริมความมั่นคงด้วยนะคะ ความมั่นคงตรงนี้มันบ่งบอกไปถึง รากฐานชีวิตหมดเลยค่ะบ่งบอกไปถึงงานเงินได้ทั้งนั้นนะคะคุณกำลังจะได้คู่แบบนี้ด้วยที่สำคัญชาวพฤษภโสดเลือกได้ด้วยรักอะนะคะโสดเลือกได้ด้วยคุณกำลังจะมีคนพยายามอะอยากจะพิชิตใจคุณมากๆเลยอะนะคะเพราะคุณโสดเลือกได้ อะมาดูกันค่ะ ชาวโสดดีๆอะ ไม่เหมือนคนที่มีประเด็นเลย อ่ะมาดูกันสิ แต่บางท่านธรรมะจัดสรรนะ แล้วก็บางเคส มีโอกาสมากๆนะ ได้พบรักแบบต่างถิ่นแดนไกลก็ยังมีนะต่างเชื้อชาติอย่างนี้ก็มีนะ เนี่ยค่ะเขาฟ้องมาว่าชาวโสดค่ะต่อไปนี้คุณจะได้มีการคุยกับใครสักคนหนึ่งเข้าอกเข้าใจกันศึกษาเรียนรู้ใจกันนะคะแล้วก็ได้แบบไหนได้แบบคุณต้องการเพราะคุณต้องการคนที่เหมาะสมคู่ควรและคุณต้องการคนที่ส่งเสริมด้วย นะคะตรงนี้แล้วก็บางเคสก็ได้คนมีตำหนิอันนั้นก็มาว่ากันไปนั่นคือในวัยละในเจนละนะคะเจนอายุ 40-50 ก็ต้อง 40-50 60 70 อย่างนั้นอ่ะก็ต้องได้แบบมีตำหนิละนะคะโอเค รักครั้งใหม่ค่ะ เนื้อหอมมากดาวประจำตัวของคุณเป็นมหาอุดไม่เนื้อหอมได้ไงล่ะความรักมาน่ะตัวเอง นะคะแล้วก็จะได้รักที่ดีด้วยแต่ชาวพฤษภก็รู้สึกได้ว่าคุณก็สามารถเอาอยู่ในเรื่องของความรักนะ คือทรงเสน่ห์เอาอยู่อะนะคะก็จัดการได้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปได้ไม่ได้รีบร้อนตัดสินใจได้อารมณ์ประมาณว่าทุกสิ่งทุกอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไป ตัวเองในบางเคสมีคนเข้ามาคุย2คนนะคุณน่ะอาจจะสับรางรถไฟก็ได้นะคะในบางเคสเนี่ยเท่าที่เห็น ที่สำคัญค่ะ ที่สำคัญมากๆใครปรารถนาอยากจะได้คู่ อุปถัมภ์ก็จะได้คู่อุปถัมภ์ตามบุญวาสนาตามจุดกำเนิดตามดวงกำเนิดนะคะบางคนได้คู่โปรไฟล์ดีมากๆมากๆจะเข้ามาในชีวิตค่ะ มากๆหมายถึงตามพื้นชะตากำเนิดไม่ได้เหลื่อมล้ำกันมาก นะคะไม่ได้เหลื่อมล้ำฟ้ากับเหวอย่างนั้นนะคะต้องบอกไว้ก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวมีคอมเมนต์เข้ามาอีกนะคะ ว่าทุกคนก็อยากจะได้คู่อุปถัมภ์คู่รวยคู่มั่นคงมันตามพื้นชะตาวาสนาด้วยแต่ของแต่ละคนนะคะตรงนี้โอเคค่ะแต่เรามองว่าชาวพฤษภคุณน่ะ น่าจะมีคนเข้ามาคุย2คน นะคะตรงนี้ หรือถ้าคุณไม่แน่ใจว่าเขามีคนอื่นคุณก็เช็คโปรไฟล์ได้หรือคุณไม่แน่ใจว่าเขามีคนอื่น คุณก็คุยไปแบบยังไม่คาดหวังได้ก็ได้ค่ะมองในมุมกลับนี่คือเรื่องราวของชาวโสดพฤษภ1 ปีนี้ รู้สึกว่าคุณจะได้คนเข้ามาแล้วล่ะ สร้างอนาคตแล้วบางท่านอยู่ดีๆนะคะได้สร้างครอบครัวบางท่านอยู่ดีๆได้ลงเอยนะคะของชาวพฤษภ บางท่านได้ลงเอยลองใช้ชีวิตคู่ร่วมกันก็ยังมี มันเป็นการทดลองก็ได้ค่ะนะคะทดลองใช้ชีวิตคู่โดยที่ไม่ได้ตกไม่ได้แต่งอย่างนั้นนะก็ได้ไม่ได้ตีตราจองอย่างนั้นก็ได้นะคะ เนื้อคู่มาค่ะชาวพฤษภ จุดเริ่มต้นของโอกาสของความสุขกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ส่วนชาวพฤษภบางท่าน มีคนมีตำหนิได้หรือบางท่านเป็นคนแอบคบสองคนได้ หรือบางท่านคุยไปเรื่อยๆยังไม่ได้พร้อมที่จะชัดเจนเอาที่สบายใจต่อกัน แต่ถ้าใครยังไม่มีเดี๋ยวจะได้พบรัก เนื้อคู่มาความสุขมา ความสุขมาจากสังคมได้เพื่อนได้ นะคะแล้วก็หรือ มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพ่อสื่อแม่ชักได้ นะคะตรงนี้ ส่วนท่านใดที่แบบว่า มีปัญหาความรักอันนั้นต้องประคับประคองดีๆนะระวังไฟกันนะคะระวังเกิดความสัมพันธ์ที่มันห่างเหินนะ อ่ะเอาตรงนี้เอาคนโสดก่อนเพราะตรงนั้นสรุปให้ไปแล้ว ต่อไปนี้ค่ะ คุณจะได้พบรักจริงๆค่ะโดยที่ไม่มีเงื่อนไข รักที่ไม่มีเงื่อนไขรักที่บริสุทธิ์ นะคะก็หมายถึงอะไรได้เจอคู่นะคะของชาวพฤษภนับจากนี้นะคะตรงนี้ก็ฟ้องมาแล้วว่านับจากนี้ใครยังไม่เจอเดี๋ยวคุณก็ยังไงก็ต้องได้เจอค่ะและในบางท่าน พลังใจของความรักรักที่บริสุทธิ์นะคะโคจรมาเจอกันเนี่ยบางท่านมีเกณฑ์ลงเอยแต่งงานบางท่านมีโอกาสได้เป็นครอบครัวเดียวกันนะคะนี่คือความรักของชาวพฤษภความรักมาจริงๆค่ะดวงแต่งงานมาดวงลงเอยมาดวงคู่ครองมาดวงคู่ที่เหมาะสมเกื้อกูลกันมานะคะเขาเรียกว่าคู่มิตรคู่เหมาะสมคือคู่เกื้อกูลนะคะโอเคนี่ก็คือเรื่องราวของความรักชาวพฤษภ ต่อไปนี้นะคะชาวพฤษภจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตแล้วโสดก็ต้องได้พบรักค่ะนะคะดาวพฤหัสมาทับรัก นะคะก็ไว้ไปติดตามนะคะไปติดตามคลิปนะคะคลิปในเรื่องของดาวพฤหัสย้ายแล้วก็มีคลิปพิเศษด้วยคลิปครึ่งปีหลัง คลิปความรัก ครึ่งปีหลังอีกนะคะตรงนั้นน่ะก็ไปติดตามกันได้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ12 ปี มา1ครั้งอันนี้พูดนอกเหนือจากความรักนะคะใครอยากจะทำอะไรเริ่มต้นอะไรลุยอะไรสร้างอะไรให้เร่งสร้างให้เร่งเริ่มให้เร่งลุยความสำเร็จโอกาสความก้าวหน้าโอกาสของความรุ่งโรจน์จะเกิดขึ้นนะคะของชาวพฤษภ ก็น่าจะประมาณนี้นะคะขอบคุณมากๆ FC ที่ยังติดตามรับฟังรับชม FC ที่สนับสนุนช่องส่งกำลังใจเข้ามาด้วย นะคะอุปถัมภ์ช่องด้วยแล้วก็ FC ใหม่ด้วยขอขอบคุณด้วยใจนะคะช่องนะคะจะมีอาจารย์จะมีกำลังใจในการทำคลิปหรือช่องจะขับเคลื่อนไปได้ก็เพราะ FC ทุกท่านนี่แหละที่ส่งกำลังใจเข้ามานะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ